สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพื้นที่นะครับที่ศูนย์วิจัย ทรัพยากร ทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลางนะครับ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดชุมพรอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ แล้วตอนนี้เราก็พาเด็กๆนะครับ มาพื้นที่ที่อยู่ติดกันเลยกับศูนย์วิจัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ คล้ายๆกับเป็นปากแม่น้ำนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำลงนะครับ ก็จะเห็นว่ามี เศษขยะนะครับที่น้ำพัดพามานะครับ เนื่องจากว่าบริเวณนี้อาจจะไม่เป็นบริเวณที่คนมาเที่ยวกัน นะครับ แต่ก็ยังมีขยะอยู่ก็เพราะว่ามีน้ำพัดมานั่นเองนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> เด็กๆนะครับ ก็ สู้ชีวิตมากๆเลยนะครับ ทะเลตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พวกเรามาบำเพ็ญประโยชน์นะครับ ที่บริเวณที่นี่ที่ไหนครับ
แหลมโคกว้าง
ยังไม่ใช่แหลมคอกวาง ตรงนี้คือที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลางจังหวัดชุมพรนะครับ ตอนนี้เด็กๆกำลังช่วยกันนะครับทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่พื้นที่ที่มีคนมา มาเที่ยวเยอะนะครับ แต่ว่าก็ มีขยะที่เกิดขึ้นจากการที่ น้ำทะเลนะครับพัดมาแล้วก็ตอนนี้น้ำทะเลก็ลดลงนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็มาทำความสะอาดนะครับ พื้นที่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหาดหินนะครับ ไม่ใช่หาดทราย นะครับแล้วก็วันนี้เราพบอะไรบ้างครับ ขยะที่เราพบ
มีขวด
มีขวดพลาสติก มีถุงพลาสติก อันนี้เปลือกหอยนะครับ แล้วจะเจอขยะอะไรบ้างครับ
ขวดครับ
มีขวดขวดอะไรบ้าง
ขวดน้ำขวดเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ขวดยาครับ
โอ้โอเค เอาไปใส่กระสอบปุ๋ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปล้างมือ อ้าวใครเจอขยะอะไรแปลกๆนะครับ เอามาให้ครูดูหน่อย
ดู
<coughs> ไหนเจออะไร เจออ๋อขวดพลาสติกนะครับ อยู่ลอยอยู่ในน้ำ อ่าฉลาดมากใช้ไม้เขี่ยเข้ามานะครับ ระวังรองเท้าเปียกด้วย
โอ้ยมีเชือกด้วย
เขาดักอะไรเลยไว้หรือเปล่าเนี่ย
ผมว่าไม่น่าใช่เพราะว่ามันเก่าแล้ว
ไม่นะ โอเคมีวิจารณญาณนะครับ
เพราะว่าเขาดักไว้แล้วก็น่าจะลืม
เอา <laughs> อ๋อ เหมือนเป็นประมงพื้นบ้าน
โอ้โห
เขาดักอะไรไว้หรือเปล่าหาตัวอะไรไว้ไหม
เพราะว่ามันเก่ามากเลยเนี่ย
เมื่อกี้ผมเจอ
น่าจะเป็นขยะแล้วหรือเปล่าเออเหมือนเป็นอุปกรณ์ดัก
ใช่มันคือที่ดักปลาแต่มันไม่มีตัวอะไร
ดัก โอเค
เขามีกุ้ง
เจออะไรบ้างครับเจอขยะอะไรบ้าง
เจอโฟมกับขวดน้ำครับ
มีโฟมมีขวดน้ำนะครับมีถุงพลาสติก อันนี้อะไรโอเคดีมาก
กุ้ง
ครูครับ
กุ้งขากุ้งเต็มเลย
อุ้ย
กุ้งอยู่นี้เหรอ
ค่ะมีกุ้ง
เดี๋ยวหอยสังครับ
อันนี้อะไรครับ
หอยสังครับ
หอยสังเหรอ โอเค
โอ้ไม่เอา
เจออะไรบ้าง
นมแล้วก็อันนี้เป็นสายเชือกอะไรก็ไม่รู้ครับ
ไหนดูสิแกกุ้งไหม โยนเลยนะ
อ่า
ไหน
มีขยะหลากหลายมากเลยนะครับ
ขา ครับกุ้งไอ้เดียวกุ้งขาหนูตายแล้ว
ตอนนี้
ยกยอดีกว่า
ขยะ
เฮ้ย
ครับ
ปลา
กุ้ง
ปลาเต็มเลยครับครู
ยังไม่ตายด้วยอุ้ย
ปลา
เฮ้ยยังไม่ตายเอาไปปล่อยดิ
ยกยอ
ครับ
กุ้งครับครูเอาไปปล่อยไหม
อุ้ยกุ้งเหรอ ไหน
ยกยอกุ้ง
ตายยัง
นี่ครับกุ้งกุ้งที่เขาเอาไปขายตามตลาดนั้นน่ะแต่มันยังเล็กอยู่
ยกยอกุ้ง
ตายยัง
มันยังไม่ตายครับเนี่ย
เอ้าจริงเหรอ
เต็มเลยหอยด้วย
กุ้งเดียวยกยอ
อ๋อ แต่ว่ามันค้างอยู่นานแล้ว ยังไม่ตายเหรอ
ไม่นาน
เฮ้ย
ยังไม่ตายนี่พวกนี้ยังไม่ตายหมดเลยครับ
เขา
เอาไปปล่อยเลย เอาเอาเอาปล่อยลงทั้งหมดเลย ปูดูดิเจอ
ปรากฏว่าเป็นของของคนเขามาบอก
เจอหอย ปูแล้วผมก็เจออันนี้อีก
เจอแล้ว
ไว้
แล้ว
อ๋อสี เอาเป็นเป็นสีส้มแล้วว่ามันสุกแล้วแหละ
น่าจะตายแล้วเอาไปปล่อยไปเถอะ
ครับผมเจอ
เจอหอยอีกแล้วนะครับ โอเค
เนี่ยเอาพวกนี้ไปทิ้งหมดเลย
ดีมากเลยนะครับวันนี้เด็กมาทำความสะอาดพื้นที่ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวมันพันตัวอะไร
ก็ได้เรียนรู้ไปด้วย นะครับ เห็นอันนี้น่าจะเป็นวิธีการ ของประมงชาวบ้านนะครับ เขาก็ดัดแปลงอุปกรณ์ที่มีนะครับ มาทำเป็นอุปกรณ์ในการดักกุ้ง น่าจะเป็นกุ้งเหยื่อเอาไปตกปลาอะไรแบบนี้เนาะ
เอาที่เขาเอาเอายกยอครับ
นี่นะครับครูอันนี้แหละอันตรายมากๆเพราะว่าถ้า
อ๋อ
หอย
มันแตกแล้วมันอาจจะบาด
อืม ใช่เลย
เอาให้วินเอาให้วิน
อ่ะเจอหอยด้วยนะครับ